สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการสาธิตการใช้เตาปิ้งย่างไร้ควัน DH-4 ค่ะ ซึ่งเตาปิ้งย่างของเรานะคะ สามารถปิ้งย่างได้หลากหลายค่ะ เช่น ปิ้งย่างบาร์บีคิว ปิ้งขนมปัง ย่างสเต็ก หรือการย่างซีฟู้ดค่ะ ในด้านของตะแกรงนะคะ ตะแกรงของเราค่ะ สามารถปรับระดับขึ้นลงได้ตามที่ต้องการนะคะ หัวปรับที่แนะนำให้ใช้นะคะ คือหัวปรับแรงดันต่ำค่ะ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านในค่ะ เตาแก๊สของเราจะเป็นหัวอินฟราเรดสองหัวนะคะ จะมีตะแกรงเหล็กปิด ซึ่งคุณลูกค้าสามารถนำมาล้างทำความสะอาดได้นะคะ ในส่วนต่อไปค่ะ จะมีถาดสองถาดด้านนี้นะคะ สามารถนำมาล้างทำความสะอาดได้เช่นกันค่ะ การเปิดปิดนะคะ คือการกดบิดและหน่วง เพื่อให้แก๊สวิ่งเข้าสู่ตัวเตาค่ะ คุณลูกค้าสามารถปรับระดับความแรงของเตาได้ไม่แตกต่างจากการใช้งานเตาแก๊สทั่วไปนะคะ สามารถเลือกได้ค่ะว่าจะใช้เตาแก๊สกี่หัว หรือความแรงเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ค่ะ และนี่คือเตาปิ้งย่าง DH-4 ค่ะ ขอบคุณค่ะ